เอิร์ธ
ฮะ อุ้ย
<laughs>
อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
เออทุบมัน
แตก
ทุบหัว ทุบหัว ทุบหัว
ทุบหัวเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเรา ZOODTEOW ไง
เสียวไปเลยจ้า อ่า
เดี๋ยว
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
<laughs>
ตอนนี้นะก็อยู่กับผมเดนโซเองไง
เกือบบอยส์เบเบ้
แคแซครับหมาบิน
เออ วันนี้เราไปอยู่ในเกมอะไรครับคุณ10 20
วันนี้เรามาเล่นเกมมักไง
ไม่ใช่เกม The Hulk เหรอตัวเขียว
<laughs> ว่ะไม่เหมือนอยู่นะเอาไป
ๆเริ่มเลยดีกว่า
ไปพูดทำเพลงแล้ว
ปุ๊บโลน
เสร็จแล้วไปเล่น Minecraft ดีกว่า
เฮ้ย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  มาจากไหนวะ ไอ้ไปเปิดผีมาเนี่ยไอ้นายมึงเปิดผีมาเหรอ เหี้ยดิ กูยังไม่ได้
น
คาบอาวุธเลยสัตว์
ี่ โชว์เซียนดิเอิร์ธเราต้องโชว์เซียนดิวะจะไปหยองอะไรแค่ไอ้ raptor นางโง่เอ้ย
ไอเสานี่คือเสาอะไรมีไฟด้วย
อย่า
อย่าอย่า
เออสนใจโกเลมปะ
มึงเอาก่อนแล้วกัน ไอ้สัตว์ไปเปิดผีมาเมื่อกี้ยังไม่ได้เคลียร์นะไอ้สัตว์
เอ้ยมีเสาตรงนั้นน่ะ
ขุดวัวอยู่
ไม่เอาเสา
ว่าไม่ทันว่ะมืดละ
ต้องบูแล้วว่ะหยกหาของกินไว้รอเลย
อัพขวานยังหยก
ว่าเฮียที่ขาขวานขอไหนโต๊ะคาบอยู่ไหน
ครับทำใหม่เลยเอา
นี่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 
ได้ละ
ครับเลยครับเลยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มึงโกเลมเหรอโกเลมสักแค่ไหนกันเชียววะ
เออนี่ไง เออแบบ เล็มเหรอ
เล็มหน้ามึงไอ้เปรตเอ้ย
เล็ม เล็ม
นี่ คริโตะมาแล้ว
เออ
เร็วกว่านี้
เออ
นี่ ลีนี่ ก็ปะเฮ้ย
แย่ละ
โอ้ยแย่ละแย่ละแย่ละ
ตัวใหญ่ ตัวเบ้อเลย
กูก็แย่เหมือนกัน มึงเปรี้ยวเหรอไอสัตว์
อืมเล็มเหรอ เล็ม
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโดนกัด
เล็มหน้ามึงนี่ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาแล้ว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  เอาแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วอีสวิตช์เอ้าไม่ทันละ
สวย
ตายไปละ
หาอะไรกินเลย
หาของกินดีกว่า <laughs> เก็บเห็ดละเมาะกินดีกว่ากูไปขุดวัวก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เออเออขุดมาใส่หม้อเลย
เรายังไม่อยากทำบ้านกันเองเหรอ แต่เรื่องสร้างบ้านนี่ ไว้ใจผมเดี๋ยวผม
ได้นะยกสร้างก็ได้
สร้างบ้านเอง สายสร้างแต่หาที่ทำเลดีๆอะ
เฮ้ยเอาว่ะได้ดูดเลือดว่ะ
เอาว่ะ กูได้แต่ของอะไรไม่รู้เนี่ย peanut butter เพิ่ม stamina เฉยๆเนี่ยกดกระหลงโป้งเลยเพื่อน มาช่วย
เกือบตีมึงละ
ไม่โดน
เอ้ยเปิดโกเลมดีกว่า
เฮ้ยมึงเปรี้ยวอ่ะ
โอ้
อะไร โอ้ ของใหญ่
กูนึกว่าโกเลมธรรมดา
มาได้แค่นี้เอง
<laughs>
เออเนี่ย
เออแรงอยู่
ตีแรงตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ ทุบ
ระวังระวังระวัง
ช่วย โอ้ยไอ้เหี้ย
จะมืดอีกแล้วอ่ะ
ทีเดียวตายเลยหยกเหลือหยกคนเดียวละ
โยก
ฮะ
ฆ่ามันทุบมัน
นี่เนี่ย ระเบิดเลย
เอ้ยเอ้ยเห็นเหมือนเห็นบ้านตรงนู้นอะ
เออไปหาทำเลที่อยู่นี่มา
เรือเหรอเรืออะไรวะ
เรือกับบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
อ๋อเป็นเรือ quest ปะวะ
เหมือนเป็นเรือที่จะต้องให้เราสร้างของบนเรือต่ออะ
อ๋ออาจจะเป็นเรือ quest ก็ได้
งั้นก็ทำบ้านแถวนี้เลยหรือเปล่า
เริ่มเลย
เริ่มละ
งั้นช่วยตัดไม้หน่อยนี่เห็นในมือไหม
เฮ้ย หยกคราฟได้ป่ะ
คิริโตะคุง ไม่ทันละมืดแล้วว่ะ
เยี่ยละ
มีอะไรกินได้กินก่อนตอนนี้เอาให้เต็มก่อนเฮ้ยมาละ
เฮ้ยมันทะลุบ้านได้ด้วยไอ้เหี้ย จามหน้ามัน
อือ ยะสวิช สวิช
ระวังหลังระวังหลัง
นี่ไงเฮ้ยข้างหลังเอิร์ธ นี่
แต่มันเออ
ยะ โอเค
โอ้ยตัวยักษ์ตัวยักษ์ระวัง
เฮ้ยผ่านวันแรกไปได้อย่างสวยงามว่ะรอบนี้ไม่อันตรายเหมือนคืนที่แล้วไง จบเฮ้ยเจอบ้านอีกหลังตรงนี้ เฮ้ยสองหลังเลย เฮ้ยมีโต๊ะคราฟด้วยนี่นาเราเคยมาอยู่ที่นี่เหรอ
อาจจะมีอยู่แล้วเป็น
อ๋อ
ของประกอบฉาก
โอ้มีธนูมีแอปเปิลมีขวาน กูเป็น Green Arrow Green จริงๆเฮ้ย
เบิร์ชตัดได้เบิร์ช
เอาของดีของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง กูโคตรเท่เลยว่ะตอนนี้ นี่กูเท่ไหมทุกคน
เฮ้ยเอาว่ะ
กูโคตรเท่เออ
ใส่เสื้อผ้าว่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวางไงวะเอานี่
โอ้ย
ขุดอุ้ยโคตรแรง
โคตรแรง
เฮีย
หมาหมาหมาป่าเดียวดายระวัง
โจ ว้าว หมาป่า เดียวดายเหรอเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
เออยักษ์ยักษ์
เฮ้ยมันมาติดบ้านเราอย่างเงี้ย
โอ้ยมันทุบบ้าน
โอ้ย นี่ไง นี่ไง ทุบ ทุบดาบนี่มีใครเอาบ้างในกล่องอ่ะ
เอาเอาเอา
เอาไป กูไปผจญภัยต่อละ
เออ เฮ้ยเจอเลขขุดมาด้วยนะ
ได้เลยดิ เฮ้ย
ทิ้ง
น่าเปิดจังเลยอ่ะ ขอลองได้ปะ
ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
อ๋อเฮียหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บ เกราะจะแตกแล้วนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียละเฮียละเฮียละ งานหยาบโอเคโอ้ยเกือบไอ้เฮียไม่น่าเปรี้ยวเลยกูเกือบตายละ
เฮ้ยหาอาหารด้วยนะอย่าลืมมันนะ
เออว่ะลืมเลย ไม่มีเลยอะแถวนี้ไม่มีตัวอะไรให้ตีเลยอะ
มาแล้วมอนมาแล้ว
โอเคไปละไปละกำลังกลับบ้านเหือ นี่ไงโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
เออ
โคตรเท่จามหน้า โกเลมโกเลมขุดมันขุดมันเอาหิน
มันกดมัน
นี่ เอ
เออสวย
อสวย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 
โอ้ยหน้าบ้านเต็มเลย
โอ้ยผีเต็ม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 
โอ้ย กูจะตายแล้ว
หนีหนีหนี
หยกหนีหนีก่อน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 
อ้อ
เอาหยกแตกเหรอ
ไปนะ
กูโดนลุมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายเหมือนกันเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธชิบหายแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหว
ขอกินก่อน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 
มาไอ้พวกโง่
มาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาทีตัวนี่ได้อยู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 ่ ยังไม่ตาย ไม่ใช่วันนี้ เออโอ้ยสัตว์เอ้ยชุบหยกดิ
ยกกันเชื่อเลย
เออ
มาเก็บของเลย
แปลว่าตายก็ไม่เป็นไรดีนะถ้ามีคนชุบ
ใช่
ใช่เฮ้ยหาของกินก่อนวันเนี้ย
หนังหมาป่าด้วยอะถ่านด้วยเอาไปให้หมด
หาวัวเร็วหาวัวเร็ว
โยนเหมือนกูเป็นถังขยะเลยนะ
<laughs> ก็เผื่อต้องใช้ไง เอาว่าเราเป็นคนมีอารยธรรมขึ้นมาแล้วอ่ะมีบงมีบ้านนะเจอวัว3ตัว
จัดเลยจัดเลย
เอีย เอีย นี่ โชะ กูจะรีบกลับบ้านแล้วเอาอาหารไปเผานะ
สวยสวย
ไอ้เหี้ยเกิดแล้วว่ะผีเกิดแล้วว่ะ
ชิบหายละไหวกันไหม
ไหวไหวไหวสบายแค่มอนกระจอกนะ
กูโดนรุมอยู่กูโดนรุม
เฮ้ยได้ได้ได้ยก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 จะตายอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยสถาปนิกกูนี่มึงอย่ามากัดสถาปนิกกูโอ้โห แม่งโกเลมคู่เลยว่ะ ไม่เดี๋ยวนะกูต้องไปโอ้ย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 
อ่ะ
ไหวไหมไหวไหม
หยกตายเหรอ
กูตายในบ้านเลย
โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ
อ่าเฮียกูจะตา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 ย
เอิร์ธเอิร์ธ <laughs> กูเผาอาหารอยู่ โอ้แย่ละ <laughs> งานหยาบละ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขอมาขอหน่อยขอหน่อยอาหาร อ้าว
อ่าเฮีย
เอ้ยเก็บอาหารอยู่ไอ้เปรตกูตายละเอิร์ธ
คนเดียวสินะ
มาเอาพวกกงพวกเกาะกูอยู่ในศพกูอะเดินเลี่ยงๆก็ได้นะไม่ต้องปะทะก็ได้นะเพื่อนได้ปะหรือมันเล็งมึงแล้ว
มามาหมดแล้ว
<laughs> อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรงแรงอุ้ย หรือว่าเราจะมาได้ไกลแค่นี้ <laughs> เฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำ ก็สำหรับ MUCK นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ไหวไหว
<chuckles>
เปรี้ยวกันจัดเลยแต่ละคนเนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ZOODTEOW ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่จะไปงาน TGS ปีนี้ หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ ใช่ไหมเพื่อน
กดเลยกดเลย กดเลย
กดอะไรวะ
กดไลค์ไง
อ๋อ
เอาแล้วนะหาเรื่องกูแล้วไอ้สัส
<laughs> นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ See you next time บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
分かり始めた My Revolution 明日を乱すことさ、誰かに伝えたいよ。 My tears, my dream 今すぐ。